The Professional สนับสนุนโดย Pure Care by BSC สวยกระจ่างใส ปลอดภัยแม้ผิวบอบบาง JW Group Thailand Good Living for your life การอยู่อาศัยที่ดีสำหรับชีวิตคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
The
The
The Professional
Professional ครับ
Professional
ค่ะ กับเรา3คนนะคะ ดิฉันชินพิมพ์ชินภัคพัชชนค่ะ
ครับผมดรสมศักดิ์ชราชนครับ
ครับและผมปลาคุณาคมพลพาณิชย์ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเห็นหน้าเรา3คนแน่นอนเป็นประจำนะคะ
ครับ มาอีกแล้ว
ทางททบ
ฮะ
5 นะคะ ทุกวันพุธแบบนี้
ครับ
11 โมง 5 นาทีจำเวลาให้ดีๆนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้มาอัปเดตเทรนด์กับเรา 3คน
ครับผม ก่อนมื้อเที่ยง
ก่อนมื้อเที่ยง
ก่อนมื้อเที่ยงอ๋อเป็นเวลาที่ดี
ก่อนมื้อ ดีมากเราอยู่ในแฟชั่นเราก็อยากรู้ว่า
นะคะ ค่ะ
เอ๊ะไอแฟชั่นของเราเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในวงการกีฬาขนาดไหน แล้วมันก็เห็นผลจริงๆว่าแฟชั่นของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันสอดแทรกเข้าไปในทุกหมู่คน
เพราะฉะนั้นเรื่องราวและเทรนด์ของเราในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรคะคุณพี่
ครับ แน่นอนครับหนีไม่พ้นแฟชั่นนักกีฬา ผู้ที่ทำให้โลกเนี่ยระบือเรื่องนักกีฬาที่มีแฟชั่นจ๋าเลยก็คือใครรู้ไหมครับ
ค่ะ ใครคะ
เบคแคมไงครับ
โอ้โห
อ๋อสามี
ซึ่งเป็นสามีของวิกตอเรียเบคแคม
ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยนะโด่งดังจนลืมไปแล้วว่าเป็นนักกีฬา
ใช
ใช่นึกว่าเป็นดารา
นึก่ว่าเป็นดาราไปแล้ว
แล้วตอนนี้ทุกคนนักกีฬาทุกคนก็แต่งตัวตามเขาหมดเลยนะฮะเป็น
ใช่
นะคะ
การ
ไอคอนของ
มีความหล่อมี
นักกีฬา
อ่า
ความเท่แล้วก็แต่งกายหรือว่าทำผมเนี่ยโดดเด่น
ใช่ ใช่ เวลาเนี้ยเราอยากจะคุยถึงเรื่องนักกีฬาโอลิมปิก
ครับ
โอ้อย่าง
ที่
ใช่ไหมครับ
แรกเนี่ยเราขอปรบมือให้กับนักกีฬาไทยดีไหมคะผู้ที่
ริโอ อ่า
โดยตรงครับ
ได้เหรียญ
ถือว่าเป็นฮีโร่ของประเทศเลยนะ
ครับ ใช่
นอกจากจะเล่นกีฬาเก่งแล้วเนี่ยก็ต้องถือได้ว่าเขามีความพยายามในเรื่อง
ค่ะ
ฮะ
ของการฝึกซ้อมความขยันหมั่นเพียรจริงๆ
เรียกว่าตอนธงไทยเนี่ยนะขึ้นสู่ยอดเสาเนี่ยนะ
โอ้โห
ครับ
คนลุกนะ
น้ำตาคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมัน
เออใช่ใช่แล้วดีใจดีใจ
อยู่จริงๆ
สมัยก่อนเนี่ยเวลานักกีฬาเขาลงแข่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแต่งตัวกันเนาะพี่ว่ามา
ใช่
คือจะแบบ
ก็กางเกง
ก็อะไรก็ได้ผม
ผ้าสบายๆ
เป็นชุดกีฬา
สบายๆ
ใช่
ที่มันเหมาะกับการใช้งานจริงๆ
ใช่
ถูกต้อง
ไม่เน้นเรื่องแฟชั่น
ใช่
แต่ปัจจุบันในเรื่องของแฟชั่นมันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวเขาเองซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นและแตกต่างจากนักกีฬาคนอื่น นักกีฬาที่เราได้ดูเนี่ยนักกีฬา USA เนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนหนึ่งพี่สุศักดิ์ว่ายน้ำเนี่ยเขาก็ต้องหล่อเท่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมเขาเนี่ยเป็นการฟอกสีแล้วก็ใส่สีฟ้าลงไปชื่อว่าไรอันล็อกครับ
อ่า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  อ่า อ่า อ๋อ อ๋อ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำชาวสหรัฐ
ไรอันล็อก ยังมีอีกคนหนึ่งนี่ไม่ใช่แค่สีผมคนนี้เป็นนักกีฬายิมนาสติกชาวสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเขาชื่อว่าแซมเวล
อ่าฮะ อ่า
ทำเขาเรียกอะไร tattoo ที่พี่เคยบอกว่า tattoo cut
ใช่
อ๋
อ่าอ่า
อะพี่
อ
อ่าที่สักล่องนะฮะ
ทำเป็นรูปธงชาติสหรัฐเลยโอ้โหเท่
ครับผม ธงชาติสหรัฐอเมริกา
อันนั้นรักชาติมาก
เลย นอกจากนักกีฬาผู้ชายแล้วมีนักกีฬาผู้หญิงบ้างไหมอะ
อ่าอ่า
ผู้หญิงนักกีฬาชาวสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าชานอน ราวเบอรี่
อืม ค่ะ
เขาเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าตลอดเวลาในการแข่งขันคือใส่กรีนอายไลเนอร์ใส่ขนตานะจ๊ะแล้วทาปากสีสด
อืม อืม
ว้าว
คือใส่ใจในเรื่องตัวเองแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ฉันจะแบบฝึกซ้อมมาอย่างดีเก่งในเรื่องของกีฬาแล้วเนี่ยการแสดงถึงตัวตนความเป็น
แซ่บมาเลย ค่ะ
ใช่
อิสตรีผู้หญิงที่สวยงามเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความมั่นใจในการแข่งขันมากยิ่งขึ้น
อืม
อืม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 
อันนี้อารมณ์คล้ายๆกับสมัยก่อนที่น้องออนของเราต้องตะโกนว่าสวย
ฮะ
เออ
มันฮึกเหิม
ใช่ฮึกเหิม
ใช่ใช่
แต่อันนี้ของเราสวยเว้ย
เออ
<laughs>
แต่
ใช่
พร้อม
มีอีกนางหนึ่ง
พร้อม
ค่ะ
นักเทนนิสของอเมริกันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็คือสองพี่น้องวิลเลียม
ฮะ
โอ้นั่นก็แต่งสุดฤทธิ์
โอ้
โอ้
เหมือนกันนะ
สุดฤทธิ์
โหหน้ามาพร้อมเลยนะ
ฮะ
เออเสื้อผ้า
เสื้อผ้าหน้าผม
ครับผม
มาเครื่องประดับอ c เซสซอรี่อะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้
รองเท้าโอ้โห
ใช่
งเขาเก่งนะ
และฝีมือไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
มาครบองค์เลย
นะเออเออ
ฮะ
นะก็
ครับ
ใช่ได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ inspiration ให้กับทุกคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องของ
ครับ
ครับ
ใช
กีฬา
ค่รับ
และพอมันเป็นโอลิมปิกนี่มันทั่วโลกจริงๆ
ใช่ทุกคนจะได้เห็น
แต่ว่าข่าวนี้
มีคนหนึ่งนะจากเอเชีย
ตรง
ค่ะ
ใช่อ่ะ
ที่พี่แบบส่งรูป
อ๋อเออ
แบบชาวจีน
โอ้นี่
ชาวจีนนัก
แล้ว
นิง
ว่ายน้ำชาวจีน
นิงเซอร์ตาว
โอ้โหพี่
ชาวจีน
หล่อ
เห็นแล้วโอ้ตายยะสลบสาม
ครับ
เท่
รอบ แล้ว
นะคะ
ใช่ครับ
จริง
ชื่อว่า
คุณพี่เลือกสักคนได้ไหมคะ
ๆเอาหมด <laughs> ยังมีนักว่ายน้ำของอังกฤษคนหนึ่งที่
เอา
อ๋อนักกระโดดนะ
เปิดเผยเลยไม่ใช่เหรอก็นักกระโดดน้ำ
นักกีฬากระโดดน้ำพี่ชิน
คู่รัก
ใช่
คู่รัก
ที่เปิดเผยว่าเป็น
เปิดเผยเลยว่าเป็น
ว่าเป็นเกย์
เกย์
เกย์
คือตอนแรกเลยทุกคนก็จับตามองว่าเขาเป็นคนที่หล่อ
หล่อมาก
อ่า
หุ่นดีมากแล้วเซ็กซี่มากใส่ชุดกางเกงว่ายน้ำเนี่ยนะแต่ว่าเขามาเปิดตัวแล้วว่าเขาเป็นเกย์และก็มั่นเรียบร้อยแล้วกับแฟน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า เหรอ เออ
กับแฟนหนุ่ม
ชื่อว่าทอมเดลี่ครับ
กลุ้มใจ
ก็ไม่เป็นไรนะ
นักกีฬาชาวอังกฤษ
ไม่ทำไงเราจะได้บ้างบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเปิดกว้างปัจจุบันเลือก
ฮะ
ใช
ได้ขอ่แค่เป็น
ครับ
ใช่
นักกีฬาที่ดีนะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
ชาตินะคะรวมไปถึงมีเทรนด์เก๋ๆมาฝากพวกเราก็ชื่นชมคุณแล้วล่ะนะคะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่
แล้วถือว่า ส่งใจเชียร์นักกีฬานะคะไม่ว่า
ครับ
ครับผม
จะแข่งขันโอลิมปิก หรือว่าแข่งขันระดับไหนก็ตาม
ครับ
เราเชียร์คุณทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากชาติไหนโดยเฉพาะจากชาติไทยของเรา
ครับ
พักเบรกกันหน่อยพี่ปามีอะไรมาฝากผู้ชมกันคะ
ครับผม เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านิตยสารฟอร์บเขามีการจัดอันดับด้วยจัดอันดับอะไร
อืม
เดี๋ยวอุบไว้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
The Professional.